สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้ พระศาสนจักรเชิญชวนเราให้ร่วมฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้างและจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เมื่อครบกำหนดเวลาที่มารดาและบุตรจะต้องทำพิธีชำระมลทินตามธรรมบัญญัติของโมเสส โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีนำพระกุมารไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า มีเขียนไว้ในธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า จะต้องถวายบุตรชายคนแรกแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และถวายเครื่องบูชา คือนกเขาหนึ่งคู่ หรือนกพิราบสองตัว ตามที่มีกำหนดไว้ในธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า เวลานั้นที่กรุงเยรูซาเล็ม ชายผู้หนึ่งชื่อซิเมโอน เป็นคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า เขารอคอยความรอดพ้นของอิสราเอล พระจิตเจ้าสถิตกับเขา และทรงเปิดเผยให้เขารู้ว่า เขาจะไม่ตายก่อนที่จะได้เห็นพระคริสต์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระจิตเจ้าทรงนำซิเมโอนเข้าไปในพระวิหาร ขณะที่โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีนำพระกุมารเข้ามาปฏิบัติตามที่ธรรมบัญญัติกำหนดไว้ ซิเมโอนรับพระกุมารมาอุ้มไว้ และกล่าวถวายพระพรแด่พระเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บัดนี้พระองค์ทรงปล่อยผู้รับใช้ของพระองค์ไปเป็นสุขตามพระดำรัสของพระองค์ เพราะในตาของข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด ผู้ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับนานาประชาชาติ เป็นแสงสว่างเปิดเผยให้คนต่างชาติรู้จักพระองค์ และเป็นสิริรุ่งโรจน์สำหรับอิสราเอลประชากรของพระองค์ เมื่อโยเซฟกับพระนางมารีปฏิบัติตามที่ธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้ากำหนดไว้สำเร็จทุกประการแล้ว ก็กลับไปที่นาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารทรงเจริญวัยแข็งแรงขึ้น ทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์ และพระหรรษทานของพระเจ้าสถิตกับพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก สัปดาห์นี้ได้ปรับความรู้สึกบรรยากาศของวันคริสต์มาสอันเป็นวันเกิดของพระเยซูเจ้า มาเป็นวันครอบครัวอย่างสมบูรณ์ เพราะประกอบด้วยบิดาคือนักบุญโจเซฟ มารดาคือพระแม่มารีและบุตรคือพระเยซูเจ้า การฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นี้ได้รับการส่งเสริมอย่างเข้มข้นจริงจังในสมัยของพระสันตะปาปาเลโอที่ 13 ที่พระองค์ทรงตระหนักถึงสภาพการล่มสลายของครอบครัวที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในปลายศตวรรษที่ 19 โดยมีวัตถุประสงค์จะรื้อฟื้นและปลูกฝังชีวิตครอบครัวคริสตชนและทุกครอบครัวในโลกให้มีความรักอันซื่อสัตย์ และความผูกพันที่อุทิศตนตามแบบอย่างครอบครัวของพระเยซูเจ้า พระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้นำมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 2 ข้อ 22 ถึง 40 ที่เขียนว่า เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีปฏิบัติตามที่ธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้ากำหนดไว้สำเร็จทุกประการแล้ว ก็กลับไปที่นาซาเรตเมืองของตนในแคว้นกาลิลี พระกุมารทรงเจริญวัยแข็งแรงขึ้น ทรงพระปรีชาญาณอย่างสมบูรณ์และพระหรรษทานของพระเจ้าสถิตกับพระองค์ พี่น้องที่รัก ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้านั้น มีองค์ประกอบในการเป็นต้นแบบดังนี้ 1. ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์มีการยอมรับซึ่งกันและกันยอมรับในความบกพร่องอ่อนแอพฤติกรรมที่ไม่สมบูรณ์ของสมาชิกที่อาศัยในครอบครัวเดียวกัน และยอมรับในความแตกต่างด้วยความเคารพ 2. ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นั้นมีการเชื่อฟังและภักดี เชื่อฟังเสียงของพระเจ้า ภักดีต่อน้ำพระทัยของพระองค์ ไตร่ตรองและเก็บคุณค่าประสบการณ์แห่งพระพรไว้ทุกๆวัน วางใจในพระองค์ เพราะพระองค์มอบชีวิตให้กับสมาชิกในครอบครัวเสมอ 3. ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์มีความรัก รักและไว้ใจ ห่วงใย สนใจซึ่งกันและกัน พ่อแม่ต้องดูแลลูกอย่างดี ซึ่งจากคำสอนคาทอลิกข้อ 2223 ให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครองว่า พ่อแม่มีความรับผิดชอบอันดับแรกในการศึกษาของลูกๆ พวกเขาเป็นพยานถึงความรับผิดชอบนี้ โดยการสร้างบ้านที่มีความอ่อนโยน การให้อภัย ความเคารพ ความซื่อสัตย์ และการรับใช้อย่างไม่เห็นแก่ตัว ส่วนในมุมมองของพระพุทธศาสนา ครอบครัวจะมีคุณภาพและเป็นสุขได้นั้น พ่อแม่ต้องปกครองดูแลลูกด้วยพรหมวิหารสี่ คือ 1. ต้องมีเมตตา มีความรัก มีความปรารถนาดีกับลูกๆทุกคน 2. ต้องมีกรุณา คือมีความสงสาร คิดช่วยให้พ้นทุกข์ต่อลูกๆทุกคน 3. ต้องมีมุทิตา คือยินดีด้วยเมื่อลูกประสบความสุข ประสบกับความสำเร็จในการศึกษา ความสำเร็จในการมีครอบครัวที่ดี 4. ต้องมีอุเบกขา คือพ่อแม่ต้องยุติธรรมกับการให้ความรักแก่ลูก ต้องวางใจให้ถูกว่า เมื่อไหร่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้ลูกดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสม และสภาพชีวิตครอบครัวปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้วพบว่า หลายครอบครัว พ่อ แม่ ลูก มีลักษณะคล้ายบุคคลแปลกหน้าที่ถูกจับมารวมกันในบ้านหลังเดียวกัน มีความขัดแย้งกันบ่อยๆ อยู่ใกล้กันแต่กาย ห่างไกลในความสัมพันธ์ แต่ละคนมีโลกส่วนตัวสูงมาก หรือพ่อแม่นั้นก็ครอบงำชี้นำชีวิตอนาคตของลูก รังแกลูกด้วยการเลี้ยงลูกให้เป็นเทวดา แตะไม่ได้ ปกป้องลูกจนเกินไป ไม่ให้ลูกมีประสบการณ์ชีวิตและเติบโตตามวัย แล้วเราจะมีแนวทางปรับปรุงชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์ขึ้นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ขอเสนอ2ข้อ ข้อแรก พ่อแม่พาลูกๆเข้าวัด ฟังธรรม เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมที่เป็นจิตอาสาให้มากขึ้น ข้อที่2 พ่อแม่เป็นแบบอย่างแห่งความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความอ่อนโยน ทั้งในคำพูด ทั้งในการกระทำให้ลูกๆได้เห็นทุกๆวัน นี่แหละพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย